สวัสดีจ้า วันนี้ช้างม้าวัวควายมาหลบฝนอยู่ใต้ศาลานะจ๊ะ ไหนๆก็หลบฝนแล้ว มาเดินเล่นกันหน่อยดีกว่า Cow วัว ไปเลย โอ้โห เป็นแม่วัวแก่แน่เลย เดินช้ามากๆเลย เสียงเหมือนจะหมดแรง มา ต่อมาพี่ช้าง โอ้ ช้างสีส้ม orange สีส้ม Horse ม้า เจ้าม้าสีเขียว Green สีเขียว โอ้ย จระเข้ขวางทางอยู่ พี่ควายก็ขวางทาง Buffalo ควาย โอ้ย ฝนตกหลบฝนก่อน โอ้ จระเข้มาแล้วจ้า เอ้ย จระเข้จะหนีเที่ยว โอ้ แล้วเรายังมีอีกเยอะเลย Dog หมา Dog หมาหรือว่าสุนัข โอ้ จระเข้อีกตัว เปิดสวิตช์ก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย